ใครที่อยากติด ตัวชาร์จรถนะครับ โดยที่ไม่อยากติดตั้ง wall box แต่อยากได้กำลังไฟอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็ติดไว้ สอง เซตเช่นเดียวกัน ตู้แรกนะครับ เอาไว้ติด wall box นะครับ ซึ่งเป็นตู้ชาร์จ ยี่สิบสอง เค นะครับ สาม เฟส แต่อีกตู้หนึ่งครับ ตู้นี้ที่ผมติดตั้งเสริมขึ้นมา เพื่อเอาไว้ใช้กับสายชาร์จของ Tesla นะครับ ซึ่งจะสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง เจ็ด กิโลวัตต์เลยทีเดียว ซึ่งเพียงพอครับสำหรับรถจีนทั่วๆไป Tesla ของผมก็ใช้ได้ หรือว่ารถคันอื่นๆนะครับ ที่อยากได้แค่ เจ็ด กิโลวัตต์ และก็ไม่ต้องลงทุนสูง มาดูกันว่าวิธีการทำยังไงครับ สิ่งที่จำเป็นหลักๆก็คือตัว ชาร์จของ Tesla นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่เขาซื้อมาเนี่ย เอ่อมันจะรองรับไฟสูงสุดถึง สามสิบสอง แอมป์ แต่ถ้าว่าสายที่เขาแถมมาให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้นนี้เส้นแรกที่ติดมานะครับ ตัวนี้เองจะให้การรองรับกระแสสูงสุดที่ สิบสาม แอมป์ ดังนั้นถ้าหากว่าเราชาร์จเนี่ยเราจะได้ไฟสักราวๆ สองถึงสาม กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ หัวชาร์จอันเดียวครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาคือเราจะต้องหาสายที่มันเป็นสายที่ใหญ่ขึ้นครับ ตัวนี้ครับ อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวผมสั่งซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ว่าสั่งซื้อที่ไหนยังไงนะครับ ซึ่งมันมีให้เลือกหลายแบบนะ หัว power plug ก็มี แต่ว่าผมเลือกเป็นหัวแบบนี้มานะครับ ซึ่งมันสวยดีแหละ <laughs> แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็เป็นสีดำอ่ะ เห็นไหมว่าหลักการมันคือตัวเดียวกันเป็นอะแดปเตอร์ที่จะต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ของ Tesla ตัวเนี้ยรองรับ สิบสาม แอมป์ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะรองรับสูงสุดถึง สามสิบสอง แอมป์ ดังนั้นถ้าหากว่าเราใช้สายตัวนี้ครับมาแทนตัวสายนี้ สายเส้น original ของมันเนี่ย เราจะได้ กระแสเข้ามาที่ตัวนี้ครับ สามสิบสอง แอมป์ และจะทำให้เราจ่ายไฟได้ถึง เจ็ด กิโลวัตต์ให้กับตัวรถของเรานะครับ อ่ะ นี้อันหนึ่ง อันที่หนึ่งละที่เรามี ดังนั้นเนี่ย เซตแรกที่เราจะต้องซื้อคือสายชาร์จของ Tesla นะครับ ซึ่งผมก็เอาชาร์จกับคันอื่นนะ ก็สามารถชาร์จใช้ได้อยู่ นะฮะ ก็ใช้ได้ทั้งเอาไปออกทั่วๆไปนะ เอาสายนี้ไปใช้นะ แล้วก็ใช้อยากได้กำลังเยอะๆ ก็ใช้ตัวนี้อยู่ที่บ้าน นี่นี่ฮะ เซตแรกประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับ ของ Tesla สักประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นต้นๆ มือสองก็อาจจะหาได้ง่ายกว่านั้นนะครับ เก้าพัน ราวๆนี้ แล้วแต่ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องซื้อมาอันดับแรกก่อน จาก สิบสาม แอมป์ให้เป็น สามสิบสอง แอมป์นี่คือตัวแรกนะฮะ Power Plug ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ผมใช้ตัวนี้เพราะมันสวยดีนะครับ อันที่สองที่คุณจะต้องมีนะครับ สองอย่างเลยก็คือนี่ตัวเต้ารับ เนี่ยตัวเต้ารับคือตัวเสียบตัวนี้ ซึ่งผมซื้อมาให้มันเป็นเซตคู่กัน เพื่อให้พ่วงกับตัวปลั๊กดำๆเมื่อกี้ครับ ให้ที่ สามสิบสอง แอมป์ผมจะเอามาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือตัวนี้ครับตัวเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ตรงนี้ผมใช้ สี่สิบ แอมป์ครับ ซึ่งข้างบนมันจะเข้ามาเป็นสาย L นะฮะสายลายก็คือสายไฟหนึ่งเส้น แล้วก็สาย N ก็คือสาย neutral ก็คือไม่มีไฟหนึ่งเส้นนะครับ คู่กันแค่นั้นเพราะว่าเราจะเดินแค่เฟสเดียว ส่วนสายสีแดงๆครับเป็นสาย ground ซึ่งจำเป็นจะต้องติดตั้งตัว ground เข้าไปนะ เพราะว่าตอนไม่ติดตั้ง ground อ่ะถ้าไฟไม่แรงไฟไม่เยอะมากอ่ะมันจะใช้งานได้อยู่ แต่ว่าถ้าไฟสูงๆมันจะตัดนะครับ อย่าง Tesla เองก็แป๊บๆก็จะหยุดนะครับ แนะนำว่าต้องติดตั้ง ground ครับ ซึ่ง ground เนี่ยก็จะติดตั้งง่ายมากครับ ตัวรูบนสุดนะครับที่ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ก็ติดเข้าไปก่อน แล้วก็เอาสาย ground นะฮะย้ำลงดินไปนะครับให้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลงดินไปได้เลยนะสองอย่างเองครับที่ต้องมีนะครับ ส่วนตัวสายข้างบนเนี่ยเราก็ไปเชื่อมต่อจากมิเตอร์หลักก็ได้ครับ ด้านหัวด้านบนหรือว่าเอาเข้ามาจากมิเตอร์เสริมนะฮะสายหลักตรงเนี้ยเราก็เอามาจากมิเตอร์หลักที่เดินจากมิเตอร์หน้าบ้านมาได้เลย หรือว่าเราไปแยกตรงที่เราจะจำเข้าบ้านอ่ะเข้าบ้านถ้าเป็นสายใหญ่ๆใช่ไหมมันก็จะจำเข้าที่หัวมิเตอร์ด้านบนสุดนะฮะแล้วก็โยงมานะครับก็ใช้แค่สายเดียวครับก็คือสาย L นะครับขนาดของสายไฟสีดำๆตรงนั้นนะครับที่ผมใส่นะครับก็จะเป็น หก เอส คิว เอ็ม เอ็ม นะฮะขนาด หก เอส คิว เอ็ม เอ็ม ก็จะรองรับกระแสได้สูงสุดประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า แอมป์ราวๆนี้นะครับซึ่งก็สามารถทนกระแสที่เราต้องการเพราะเราต้องการจากปลั๊กดำๆเนี่ยแค่ สามสิบสอง แอมป์นะครับสีดำข้างบน หก เอส คิว เอ็ม เอ็ม ส่วนสีแดงนะครับที่เป็นสาย ground นะฮะจริงๆสีแดงเอาใช้สีอื่นก็ได้นะคือสายไฟของผมมันเหลือเฉยผมก็เลยเอาตัว สี่ เอส คิว เอ็ม เอ็ม มาใส่นะครับ สี่ เอส คิว เอ็ม เอ็ม ก็รองรับได้ถึง สามสิบสอง แอมป์นะฮะสามสิบ กว่าแอมป์ราวๆนี้แต่ก็คือเพียงพอสำหรับสาย ground นะฮะสาย ground มันก็จะเอาไว้เช็คเฉยๆว่าระบบทำงานดีไหมนะครับเมื่อตัวนี้ที่เราติดตั้งมาเนี่ยเป็นตัวเบรกเกอร์เพื่อป้องกันไฟนะครับไม่ให้เกินเพราะว่ามันวิ่งมา สามสิบสอง แอมป์ที่เราใช้มันเพียงพออยู่แล้วอ่านะครับตัวนี้ก็จะเอามาไว้ใช้แค่นี้เลยนะสองเซตนี้และเราก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยครับนี่ครับผมก็เสียบปลั๊กแบบนี้นะครับเชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ของ Tesla เห็นไหมนี่เป็นสายใหญ่นะครับสายใหญ่แล้วเราก็เปิดนี่ขัดเอาขึ้นให้เป็น on นะครับตัวนี้นะสักไม่เกินพันนะเท่าที่ซื้อมานะฮะก็ค่อนข้างที่จะประหยัดก็จะมีเซตนี้ที่เราจำเป็นจะต้องซื้อเนี่ยเซตนี้ที่เป็นเต้ารับอันนี้คือเต้าเสียบนี่สัญญาณไฟเข้าเรียบร้อยนะครับพร้อมสำหรับการชาร์จคราวนี้เรามาลองดูนะครับก็ชาร์จเข้าไปไฟเขียวติดแล้วครับอันนี้มาดูที่หน้ารถไฟวิ่งเข้าเท่าไหร่ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเริ่มมาหนึ่งกิโลวัตต์สองกิโลวัตต์สามสี่นะฮะ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับว่า เจ็ด กิโลวัตต์แล้ว แล้วก็กระแสด้านขวามือก็จะเป็น สามสิบสองทับสามสิบสอง แอมป์ อ่ะ อย่าง Tesla เขาก็ตั้งได้ว่าจะให้เป็นกี่แอมป์นะครับ นี่ก็จะวิ่งมาเต็มๆ ซึ่งก็ลองชาร์จมาหลายวันแล้วครับ ตอนที่ไม่มี ground มันจะตัดนะ ผมก็เลยต้องใส่สาย ground เข้าไป สรุป solution นี้คือ work นะฮะ ก็ชาร์จได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้ง wall box นะฮะ ไม่ต้องติดตั้งตัว ที่เป็นกล่องใหญ่ๆนะครับ ใช้สายชาร์จนี้ก็พอ จริงๆมันก็สามารถใช้กับสายชาร์จ ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ ที่รองรับกระแส สามสิบสอง แอมป์นะครับ เพราะว่าพอ สามสิบสอง แอมป์เสร็จปุ๊บ เฟสเดียวมันก็จะได้ เจ็ด กิโลวัตต์สำหรับบ้านเรา ซึ่ง solution นี้ที่ผมอยากแนะนำเพราะว่ามันเป็น solution ที่ค่อนข้างประหยัดนะครับ เพราะว่าคุณจะได้สายชาร์จ หนึ่ง เส้นเอาไว้ติดรถเพื่อที่จะเอาไว้ travel นะ เพราะมันเป็น emergency charge แต่ถ้าพออยู่ที่บ้านอ่ะ คุณทำปลั๊กไฟ ซึ่งวงจรมันไม่ได้ลงทุนเยอะ มีแค่เบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาต่ำพันที่ผมซื้อมา แล้วก็เสียบปลั๊กตัวนั้น ตัวปลั๊กเสียบนะครับ เบ็ดเสร็จกับสายไฟนิดหน่อยๆ ผมคิดว่าน่าจะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ รวมกันก็สักราวๆ น่าจะ หมื่นกว่าบาท อันนี้คือรวมค่าตัวชุดชาร์จนะ เพราะตัวชุดชาร์จมันก็จะค่อนข้างมีราคาสูงหน่อยสำหรับ Tesla ด้วยความที่ตัวนั้นมันก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ สอง กิโลวัตต์ไปจนถึง เจ็ด กิโลวัตต์ใช้ได้ อันเนี้ยก็เอาไว้เป็นอีก solution หนึ่งแล้วกัน เผื่อว่าใครอยากจะ ไม่อยากติดตัวที่เป็นกล่องชาร์จไง อ่า แล้วก็อยากจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ก็ถ้าใครยังมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามเหล่านั้นให้ ส่วนอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะ list ให้ว่าใช้ตัวไหน แล้วก็ชี้เป้าให้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ ตัวสีดำนะฮะ ตัวเต้ารับกับตัวสายเสียบผมซื้อจาก AliExpress เพราะว่าของไทยเนี่ยถ้าหาจริงๆมันจะมีเฉพาะของที่เป็น power plug ถามว่า power plug มันก็ดีไหมก็ดีเอาไปเสียบที่อื่นได้นะฮะ แต่ว่าผมเน้นใช้ที่บ้านนะฮะ ก็เลยใช้เป็นหัวแบบนี้แทน มันก็ดูสวยดีเท่ดีประมาณนั้นนะครับ ราคาตัวเสียบผมว่าสายที่มันเป็น สามสิบสอง แอมป์น่าจะอยู่สักราวๆพันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท ตัวเต้ารับก็ราวๆหลักพันเหมือนกันนะครับ ก็บวกๆกันมานะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเองใช้เองนะครับ หาอุปกรณ์มาเสริมนิดหน่อยๆนะครับ ก็เป็นวงจรสอง เพราะตอนนี้ที่บ้านใช้รถยนต์ไฟฟ้าสองคัน ก็ใช้ตัวเอ่อที่เป็น ตัว อี วี Charger ที่เป็นกล่องตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ในคลิปนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามที่ iMoD Official ด้วยครับ อันนี้อาจจะเป็น คลิปสั้นๆนะครับ เป็นการบอกเป็น Vlog นะฮะ เพื่อให้ได้ดู เพราะว่า อยากจะ <laughs> เอามาทำให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น solution ทางเลือก เผื่อว่าใครอยากจะได้แบบนี้เอาไว้ใช้งานครับ